สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับของนะคะ สั่งไอ้นี่ค่ะที่นึ่งไข่นะคะ จาก Lazada ไป เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนกี่อัน แล้วก็จะใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะแต่นี้เราก็แกะแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ แกะชิ้นแรกเลยก็คือมีที่ตวงน้ำด้วยค่ะนะคะ มีที่ตวงน้ำนะคะ แล้วก็เขาก็ packing มาดีค่ะ ซึ่งมีกันกระทบนะคะ เหมือนที่กันกระทบ ที่เราซื้อไข่อะค่ะ นั่นไข่ไปเลยนะคะ แล้วก็มีที่ ครอบค่ะนะคะ แล้วก็มีที่ อันนี้มันจะคมนิดนะคะ ถ้าใครสั่งมาก็ต้องระวังนิดนึง อันนี้คือที่สำหรับ อันนี้นะคะ ที่สำหรับใส่ไข่ค่ะ ที่จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เป็นใบๆนะคะ ก็บรรจุได้1 2 3 4 5 6ค่ะ 6 ใบนะคะ แล้วก็นี้คือที่ใส่น้ำค่ะ ที่ใส่น้ำของตัวไข่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือที่ครัวค่ะ ก็น่ารักค่ะ กระทัดรัดนะคะ เหมาะที่จะแบบ พกพาไปไหนมาไหนได้ค่ะนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวใหม่ก็ลองจะนึ่งไข่ดูหรือว่าต้มไข่กันดูนะคะ ว่ามันใช้ดีแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้ม
วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องต้มไข่ค่ะ สั่งมาจาก Lazada ค่ะ ประเดิมมันแรกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ทำไปตามที่มันน่าจะเป็นนะคะ ตามที่เขารีวิวนะ ก็เลยรีวิวแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะช่องต้มไข่นะคะ มันจะมีฝาหม้อฝาปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูนะคะเนี่ยมันจะมีขีดค่ะ ขอบๆนะคะ ใส่น้ำไปแค่ขอบๆนะคะ แล้วก็สักครู่นะคะ มันจะมี ที่วางไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูที่วางไข่นะคะ อันนี้คือ ที่วางไข่ค่ะ สามารถใส่ได้7ใบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาวางกันนะคะ วางที่วางไข่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เสียบนะคะ แต่ปลั๊กเนี่ยถ้าใครจะถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเคยใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ปลั๊กของเขาไม่ได้ให้ปลั๊กไม่ได้ให้ปลั๊กมาค่ะ เราต้องมาซื้อแยกนะคะต่างหากค่ะ ยังไงใส่ไม่ถูกแล้วค่ะ อ่ะค่ะใส่ได้แล้วค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เสียบไปเลยนะคะ เสียบไปเลยที่นี่นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาดูนะคะ มาดูไฟกันนะคะ ไฟของเราก็ดับแล้วนะคะ แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ต้อง safety ไว้ก่อนนะคะเพื่อมีอันตรายเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ปิดตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเปิดนะคะ เวลาเปิดต้องระวังนี้นะคะ เพราะมันจะอาจจะมีไอ้น้ำเราก็ต้องจับหงายเลยค่ะ เห็นไหมคะมีไอ้น้ำจริงๆนะคะ เราต้องมีไอ้น้ำเห็นไหมคะ นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ ว่าของเรา สุกใช้ได้แค่ไหนนะคะ เตรียมภาชนะเลยค่ะ นะคะ ต้องใส่น้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอามืออะค่ะ เอามือใส่เอาชุบน้ำนะคะ สามารถจับได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ แล้วก็จับเลยค่ะนะคะ ค่ะ แต่ต้องเอามือนั่นน้ำนะคะ แล้วก็จับเลยค่ะ ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาแกะดูกันนะคะ ว่าสุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมภาชนะก่อนนะคะ เราก็จะดูก่อนว่าสุกแค่ไหนนะคะ ก็เรามาต๊อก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 ก่อนนะคะ ค่ะ โอ้ นี่นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าสุกแค่ไหนนะคะ มาดูนะ เริ่มแกะนะคะ เห็นไหมคะ สุกประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็สุกประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลา เตรียมน้ำเติมแก๊สอะไรให้ยุ่งยากค่ะ อันนี้เติมน้ำหน่อยเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เอ๊ะ จะเผลอลืมแก๊สอะไร อันนี้เขาจะตัดอัตโนมัติเลยค่ะนะคะ ถ้าเราต้มแบบวิธีปกติของเราสมัยก่อนนะคะ จะต้องใส่น้ำใส่หม้อ นะคะ เราอาจจะลืมได้ค่ะ อันนี้เราก็ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ ก็สั่งจาก Lazada ค่ะ ก็ใช้ดีเลยค่ะ ที่ประมาณน่าจะเครื่องหนึ่ง700กว่าบาทนะคะ ก็ เพื่อนๆสั่งเลยค่ะ ใช้ดีค่ะ บอกได้เลยว่าใช้ดีก็มีประมาณ5สีค่ะ มีสีเขียว สีม่วง สีชมพู สีแดง แล้วก็สีเทาค่ะ ก็โอเค งั้นก็แค่นี้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ โอกาสหน้าจะมารีวิวอะไรอื่นๆค่ะ ให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย